สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำสันคอหมูทอดคั่วกลิ้งค่ะเพื่อนๆ อ่า เราก็มาหั่นนะคะ อ่า เจ้าสันคอหมู ประมาณสักหกร้อยกรัมนะคะ อ่า พี่การซื้อมาจากตลาดนี่ให้เขาแล่มาแล้วนะคะ แล่บางๆมาแล้ว อ่า แล้วเราก็มาหั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เดี๋ยวเราหั่นหมูเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ เอ่อ ผสมเครื่องปรุงนิดหน่อย แล้วเราก็เอาลงทอดได้เลยค่ะ อ่า ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า ตามด้วยค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ อ่า ขั้นตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พี่การจะไม่หมักนะคะ คือจะทอดเลย อ่า เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอาลงทอดในน้ำมันได้เลยค่ะ พี่การได้เอาน้ำมันใส่กระทะเรียบร้อยแล้ว อ่า รอให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอาสันคอหมูนะคะ ที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วลงทอดได้เลยค่ะ พี่การมีสูตรเพิ่มเติมรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูแซ่บๆ อร่อยสุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆ แค่สันคอหมูนะคะ คลุกน้ำปลาทอดก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถ เอ่อ เอาไปทอดหมูได้หลายอย่างเลยนะคะ ที่พี่การได้เขียนสูตรไว้ใต้คลิป ทอดทานกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ เมื่อเราทอดเหลืองได้ที่นะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะตักพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองสวยเลย น่าทานสุดๆ เดี๋ยวรออีกเหลืองอีกนิดหน่อยนะคะ วันนี้พี่การก็จะทำเป็น เอ่อ ใช้คั่วกลิ้งเป็นพริกแกงใต้ แต่ว่าเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เอาแบบรสพอเผ็ดกรุบกริบ ใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ จะใช้เวลาทอดประมาณสัก เอ่อ ไม่เกินสิบนาทีนะคะ เราสังเกตดูที่สีของเอ่อหมูสันคอหมูนะคะ ถ้าสุกเหลืองสวยแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการปรุงอาหาร ก็จะมีนะคะสันคอหมูนะคะ ที่พี่การได้ทอดเรียบร้อยแล้วประมาณหกร้อยกรัมนะคะ เขาก็จะติดมันนิดหน่อยนะคะ แต่อร่อยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งใต้นะคะ ห้าสิบกรัมค่ะ ใบมะกรูดอ่อนนะคะประมาณสักยี่สิบใบค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นใบมะกรูดอ่อน ตามด้วยนะคะ หอมแดงสับค่ะหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็พริกเอ่อเขียวแดงนะคะ เอ่อเพื่อนๆจะใช้เป็นพริกอ่อนก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พี่การใช้เป็นพริกขี้หนูจินดานะคะอ่าประมาณสัก สี่ห้า เม็ดค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จะได้เผ็ดน้อยหน่อยอ่าแล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ เขาจะออกอ่ะเผ็ดหวานนิดปลาแรมปลาแรมนะคะเพื่อนๆ ต่อมานะคะเราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะอ่าใส่น้ำมันลงไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ พี่การใส่น้ำมันไม่เยอะ สองถึงสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วพอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็ใส่หอมแดงลงไปผัดก่อนค่ะ เวลาเราผัดหอมแดงนะคะ ต้องระวังนะคะ อย่าให้เขาไหม้นะคะ หอมแดงเอ่อจะไม่เหมือนกระเทียม กระเทียมนี่เขาจะสุกยากกว่าหอมแดง ถ้าหอมแดงนี่ถ้าไฟแรงเนี่ยจะไหม้ทันทีเลย ต้องต้องคอยสังเกตดูนะคะ เพื่อนๆใช้ไฟปานกลางนะคะ อ่า พอใกล้เหลืองสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาพริกแกงคั่วกลิ้งลงผัดได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเรารอให้เขาเหลืองทั้งหมดเลยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาพริกแกงลงไปผัดก็จะไหม้ทันที พอแค่สุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วเราถึงจะเอาพริกแกงคั่วกลิ้งลงผัดนะคะ สังเกตดูถ้านะเอ่อถ้า เอ่อเขาแห้งนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ หรือถ้าบ้านไหนเอ่อมีน้ำซุปประจำบ้านอยู่แล้วก็ใส่น้ำซุปก็ได้ค่ะ ใส่นิดหน่อยพอนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย อ่า แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสเพื่อนๆจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ ที่มีการลดจำนวน เอ่อ ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวก็เผื่อว่า เอ่อ บางร้านพริกแกงเขาจะเค็มนะคะ จะมีรสเค็ม อืม เราก็ใส่นิดหน่อยพอ อ่า เมื่อคลุกผัดได้ที่แล้วเราก็เอาหมูสันคอหมูที่เราทอดไว้นะคะ ลงคั่วเลยค่ะ อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกเขียวแดงลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด วันนี้พี่การใช้เป็นใบมะกรูดอ่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็คั่วแบบเร็วๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟก็เป็นอันสุกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราต้องคั่วเร็วๆนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟสิคะจะรออะไร ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพื่อนๆคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สันคอหมูเขาจะติดมันหน่อยๆ สุดฟินเลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ สันคอหมูทอดคั่วกลิ้งของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ